โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Line Rangers นะครับผม ก็วันนี้นะครับผม เรามาดูกันครับผมว่าหลังจากที่ผมพิมพ์ไปเนี่ยว่าช่วยกันตั้งทีมกินวอลหน่อยนะครับผม แล้วก็พิมพ์ขอไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าแล้วมันจะมีคนนะครับผมในสมาชิกของเราเนี่ยมาตั้งทีมกิลวอลกันกี่คนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ยทีมป้องกันของผม ทีมป้องกันผมก็ไม่สมบูรณ์ว่ะ ขาดไป hyper นะครับผม โอ้ hyper นี่ใส่หมดแล้วครับ เอ้ยเราควรจะใส่อะไรดี ใส่อะไรดีครับทุกคน โอ้โห ใส่ได้หมดก่อนได้นะครับผม ใส่ไปพลางๆก่อน คือณตอนนี้ทุกคน อะไรเนี่ย คือณตอนนี้นะผมต้องการแบบ คนในกิลเยอะๆนะครับผมเนื่องจากว่า มีคนมาตั้งกิลวอลแค่1 2 3 4 คนเองอะ่ะ ต้องหาอีก6คนนะผม ไม่งั้นจะลงกิลวอลไม่ได้นะจ๊ะ ตกลงนะครับผมเนี่ย <laughs> ได้แค่4ฐานเองอะดูดิ ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ฝากคนมาลงกิลวอลกันเยอะๆนะครับผมโอเคครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผม เราไปรับขนนกกันเอ้ยเดี๋ยว ผมเพิ่งใส่เกียร์นี่ไปนะ <laughs> ใส่เกียร์ใหม่นะทดลองเกียร์ใหม่ๆนะลองใส่เกียร์ใหม่ๆดูนะ โอ้ยมันก็ยังแพ้เหมือนเดิม ลองดูสักตาครับผมทุกคนโอ้โห ลองดูครับ ไม่ดีกว่านะมันจะเสียเวลานะผมคือผมอ่านไว้คลิปหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวก็ไปดูกันก็แล้วกันนะครับผมคลิปนั้นนะที่ผมลงไปนะครับผมยังไม่ได้ลงแหละยังไม่ได้ตัดด้วยซ้ำนะผมอาจจะตัดคลิปนี้ลงก่อนก็ได้นะผม วันนี้เราจะไปหา เหรียญนะผมเหรียญ ไอเหรียญอะ เหรียญแดงๆอะแล้วพร้อมกับหา ทีม P100 ไปด้วยนะผมซึ่งทีม P100 เราจะไปหาก็คือตัวนี้ครับผม ก็คือตัวนี้ครับโจรสลัด อวกาศนะผมซินดี้นะผมตอนนี้ก็11บวกแล้วนะครับผม แล้วก็42ตัวนะครับผมหามาอีก ประมาณ58ตัวนะครับผมแล้วก็ทำเป็นแม็กนะผม บวกเข้าไปนะผมก็ ครบแล้วครับผม เดี๋ยวเราใส่อุปกรณ์ข้างหลังให้เขาสักหน่อยนะครับผม จะมีอะไรใส่ให้เขาไหมเนาะ ไม่น่าจะมี <laughs> นี่อะไรเนี่ยระยะที่สร้าง Ranger นะอัตราการหลบหลีกนะพลังโจมตีนะผมใส่ไปครับ ระยะที่สร้าง Ranger เหลือแค่ 4.8 นะครับผมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ พลังโจมตีก็ 400,000 นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราลองไปหา กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเรามารับขนนกกันดีกว่านะครับผมขนนกก็รับจากตรงนี้ครับ รับจากไอ้นี่ครับ รับจากตรงนี้ครับผม แล้วก็ไปทำภารกิจ ตีด่านธรรมดาสักตาหนึ่งครับผม แหม่ ได้มา200แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปตีด่านปกตินะครับผมสักด่านหนึ่งนะครับผม ซึ่งด่านที่ผมจะไปตีก็เป็นด่านนี้ครับผมเพื่อที่เราจะได้หา ตัว ของ เจ้าซินดี้ไปด้วยนะครับผมตัวสลัดซินดี้นะครับผมผมจะเลือกตัวนี้แล้วกัน ได้หาไปด้วยนะครับผมพร้อมกับทำภารกิจไปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปห้องทดลองลับนะครับผมแล้วก็ไปเอาขนนกเพิ่มนะครับผมโดยใช้เพชรจาก การตี PVP หรือการตีกิลนะครับผม กิลเลดนั่นแหละนะครับผม ก็จะได้เพิ่มมาอีกน่าจะเยอะอยู่นะ นี่โอ้โหได้มาแล้ว แป๊บแป๊บอะไรเนี่ย รีบมากันรีบรีบอะไรไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ปล่อยเขาไปเถอะนะครับผม น่าจะเป็นตอนผ่านด่านแหละนะ นี่ได้รับมาอีกนะครับผม โอ้โห300ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับ ห้องรองรับกันเลยนะครับผมผมขอตัดช่วงนี้ออกไปแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ไปเก็บขนนกจากห้องทดลองรับมา2กระดานนะครับผมตอนนี้ก็ได้มา887เพชรนะเป็น87ขนนกนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับผมเราจะไปเอาจากตรงนี้มาด้วยนะครับผม ได้50ชิ้นเลยนะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บจากตรงนี้ก่อนนะ โอเคครับผมก็ กดหมดแล้วนะหมดทุกอย่างที่ผมจะหาได้แล้วนะครับผม ก็ขนนกก็เหลือแค่ขนนกพิเศษนะ <laughs> ทั้งไปเอาจากห้องลึกลับมานะครับผมทั้งใช้คะแนนมิตรภาพไปเอามานะผมก็ได้แค่935นี่นะครับผมจริงๆมันได้ประมาณ1,035นะผม แต่ว่าต้องไปดูโฆษณานะ แต่ว่าต้องรอขนนกมันหมดอะนะครับผมเราถึงจะเอาได้นะครับผมเพราะฉะนั้น เราก็ได้แค่935นะครับผมเพราะฉะนั้น ผมจะตีด่านตรงนี้แหละครับด่านยากไปเลยนะครับผม แล้วเราก็ไปกดเลยครับผมอ๋อ <laughs> โอ้ย ตีนานหน่อยนะแต่ว่า ผมก็จะตัดแหละนะผมอาจจะเร่งเวลาก็ได้นะผม ไม่งั้นก็ตัดโอ้โหกี่ร้อยตาวเนี่ย เจ็ดเก้ น่าจะ200นะผม200กว่าตาครับ ตอนนี้ก็กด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 ไปก่อน ไม่นิ้วแล้วเนี่ย โอ้โห200ตาจริงด้วย 233 ตานะผมโอเคครับผมขอแคปไว้ก่อนนะเดี๋ยวลืม โอเคครับผมแคปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะผม333 ตานะผมเราจะได้ เหรียญสีแดงเหรียญสีแดงกี่อันนะผมแล้วก็ได้ ไอ ตัวเนี่ยได้กี่ตัวนะผมแต่ก่อนอื่นนะ ผมขอกดออกก่อนแล้วกันนะครับผม เพ <laughs> ราะว่า ผมลืมไปดูเหรียญสีแดงครับ เดี๋ยวผมตัดมาช่วง เดี๋ยวผมตัดก็แล้วกันนะครับผมตัดออกแล้วกัน จริงๆมันวิธีกดค้างได้เนี่ย <laughs> ทำไมผมลืมวะทุกคนโอ้โหนั่งกดตั้งนาน โอเค233 ตาแล้วผม เหรียญแดงผมมีอยู่306นะผมแล้วก็ ตัวเนี่ยจะได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูทีหลังได้นะโอเคกดเข้าไปเลยครับผม ตีอัตโนมัตินะครับผม233 ตาโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเร่งเวลานะผม ไม่แน่อาจจะถ้ามันนานเกินอาจจะตัดไปได้ผมโอเคครับผม let's go โอเคครับผมทุกคนหลังจากเมื่อวานนะผมต้องเรียกว่าเมื่อวานนะเพราะมันนานมากนะผม เมื่อวานนี้นะผมเราได้ตีสเตท หลักนะผมด่าน179ถึงด่าน180นะครับผมประมาณ2ด่านนี่แหละนะครับผม ตีไป233ตานะครับผมเพื่อตามหา เหรียญสีแดงนะผมกับเหรียญพลังนะผมขอเรียกว่าเหรียญพลังก็แล้วกันนะผม สีแดงพร้อมกับ ทีม P100 นะผมโจรสลัดซินดี้นะผมซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เหรียญสีแดงนะผม เราได้มาทั้งหมด31นะผมหัก37นะผมลบ6นะผมก็เหลือ31นะ ได้มา31น่ะ233ตาได้มา31ถือว่าน้อยนะ น้อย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 จริงๆต่อไปนะผมก็ เป็นโจรสลัดซินดี้นะผม คลิปนี้น่าจะยาวหน่อย ไม่ใช่สิมันต้องเป็นตัว6นะผม เป็นเจธรรมดานะผมนี่ ตัดเรียงซะหน่อย นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ได้14ตัวเองอะ ไม่ค่อยคุ้มนะผมเดี๋ยว เราเอาไปรวมกับนี่ดีกว่าทุกคน เอา นี่16เอ้ยไม่ใช่14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30ตัวนะ ถ้าเท่ากับว่าเราได้เพิ่มมาอีก6ตัวนะผมโอเคเลยแหละนะผม โอเคเลย โอเคครับผม เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตนะผมไปอัพหลังไมค์กันแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้ว่าวัตถุดิบจะพอไหมนะกับการที่เราจะ ปั้นเขาขึ้นมานะผม วัตถุดิบไม่น่าจะพอนะ โอ้ยเยอะเลยวัตถุดิบ น่าจะพอแหละนะผม แต่ขออนุญาตนะผมไป ผสม Ranger ก่อนแล้วกันนะผม โอเค ตัดภาพ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ให้ซินดี้ทั้ง6ตัวของเรานะครับ ได้ทำการ เฮนชินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการแปลงร่างนะครับผม แล้วตอนนี้นะผมเราก็ต้องนำซินดี้ทั้งหมด6ตัวนะครับผมมาทำการฟิวชั่นนะครับกับซินดี้ ซินดี้ตัวหลักของเรานะครับผมโอเคครับผมทำการฟิวชั่นได้นะครับผม ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ17นะผม น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ17ตัวละนะครับผมหาอีกประมาณ3ตัวนะครับผม หาอีกประมาณ3ตัว หรือ P100 ก็ต้องหาอีกประมาณ28ตัวนะครับผมถึงจะครบนะครับผม นี่คือแบบรวมกบแดง8ดาวหมดแล้วนะ อีก3ตัวครับผม อีก3ตัวจะครบนะผม P100 อีกนะผม เพิ่มระดับสักหน่อย ให้มันแบบ เต็มๆนะผมเก็บมาเยอะครับพวก กบเขียวเนี่ย ยัดเข้าไป อุ้ย ผมว่ากบเขียวน่าจะช้าครับผมกบเขียว5ดาวอะไรเงี้ย น่าจะช้าโอ้โหนี่6ดาวยังช้าเลย ไปที่7ดาวสิ เช็ดเค7ดาวยังไม่ไหวอ่ะ185นะครับผม185อ่ะเรากลับมาที่5ดาวดีกว่าครับผม ประหยัดหน่อยนะ อุ้ย5ดาวก็หมดแล้วเหรอเช็ดแค่ มันใช้เยอะจริงๆ เรียบร้อยครับผมนะตอนนี้แม็กเรียบร้อยแล้วยังนะผมขาดอีก3ตัว ตัวตีอยู่ที่ประมาณ500,000นะ ตีที่ประมาณ500,000ระยะเวลาในการเรียกก็ประมาณ 3.9 นะครับผม 3.9 วินะ 3.9 วินะครับผม ระยะเวลาในการเลือกนะ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมซินดี้นะผมตี200กว่าตาได้มา14ตัวนะผมส่วนเหรียญเนี่ยได้มาประมาณ31เหรียญนะผมโอ้โห พันเพชรพันขนนกไม่คุ้มเลยทุกคน โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับบ๊ายบาย